เดี๋ยวทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ ไม่มีอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่งออกวันที่ 2 ของเนี่ย เขาจะไม่ให้ทานเยอะค่ะ เขาให้ทานนิดนึง เพราะว่าลำไส้เรามันยังไม่ทำงานยังไม่สะดวก ก็มีบิสกอต มีเนย แล้วก็มีชา น้ำชาค่ะ มันคล้ายๆกับแยมนะคะ นี่ก็เนย ทำน้ำชาก่อน น้ำตาลใส่กับน้ำชา เดี๋ยวกินกับเนย ได้กินแล้วมีความสุข หิวข้าวตั้งแต่ตอนออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะเนี่ย แต่หมอเขาไม่ให้ทาน อากาศวันนี้แดดก็ไม่มี แดดก็ไม่มี หิมะก็ไม่ตก เหมือนฝนจะตกค่ะ เหมือนฝนรินนะคะ เมื่อคืนนี้น่ะ เปิดทีวีไปทั้งคืนเลย เหนื่อยลืมปิดทีวี พอตื่นขึ้นมาทีวีปิดเอง คิดว่าทีวีมันปิดเอง ไม่ใช่ พยาบาลเขามาปิดให้ เมื่อเช้าเนี่ยไปห้องน้ำ เดินไปยังไม่ถึงห้องน้ำเลย ท่อระบายของเสียจากการผ่าตัดนะคะ ที่มันมีเลือดนะคะ มันตกเอง <laughs> เรียกพยาบาล พยาบาลว่าอะไรเนี่ย ท่อตกเอง ปกติมีสองท่อเนาะ ท่อหนึ่งจะเป็นท่อระบายเลือด หลังจากการผ่าตัดเขาจะสวมท่อหนึ่ง แล้วท่อที่สองก็จะเป็นท่อปัสสาวะนะคะ เขาคิดว่าเป็นท่อปัสสาวะตก ไม่ใช่ ไม่กินก็แล้ว อร่อย หมดละ ไม่เหลืออะไรเลย อยากทานอีกก็ไม่ได้ทาน เดี๋ยวคุณหมอไม่ให้ออกโรงพยาบาล ให้กินแค่นิดเดียวเอง สามแผ่น ไม่อิ่ม เขาบอกว่าให้กินทีละน้อย แล้วก็ให้กินอาหารเบาๆ ก่อน ให้กินอาหารเบาๆ อย่ากินอาหารหนัก เพราะว่าเพิ่งวันที่ 2 เอง สาร้อนๆ มีแรงขึ้นมานิดนึง ชุ่มชื่นขึ้นมานิดนึง นั่นแหละค่ะ อาหารคนหลังผ่าตัด มีเท่านี้ละค่ะ เนาะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ จะให้ดูอีกเนาะ บ๊ายบาย